ตอนนี้ขอ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับมาพบกับช่องน้องกาย channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยกับแบบ ไดโนเสาร์นะครับมีคนเล่น 20 คน ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ แบบไหนแล้วนะก็เลยมาเล่นแบบนี้มั่งนะครับนะเปลี่ยนแนวมั่งแต่แนวมั่ง ก็มันให้เราเก็บ พวก ไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับนะ ผมดูในเซิร์ฟธรรมดานะครับไม่ได้ดูเซิร์ฟ VIP โอเค ก็เก็บไปเลยนะครับ
พวกไม้บูฟ้าไม้บูม่วงไม้บูอีกเจ็ดอะไรอะ
อันดับที่หนึ่งมีโอ้โห เยอะอยู่นะครับ
ไอ้จีเนี่ย ขี้ร้อยดอกโกงเลยโดนเลยอะไรไหม ขวาอีกว่า
ก็คือผมอยู่อันดับที่ 4นะครับไม่เข้ากลุ่มเข้าทำไมล่ะ ก็แบบนี้มีคนเล่นไม่ค่อยจะเยอะนะมันก็เลย
กดควักไม้แล้วกด X 2ทีนี่
ไม่ค่อย
ไม้เลยนะ
นั่นนะ
ล็อกเว้ย
รถมึงรถมึงรถมึงไง
เดินช้ามากเลยนะครับ
รถมึงไงแล้วมันเตะล้มไหม
ล้มไหม
เฮ้ย ควายควายควายไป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 
นั่นไหนต่อ มันให้เราทำอะไร
พูดอะไร
ไอ้พวกที่ซื้อกับ Robux นะ
มึงไม่ปรับมันไม่ปรับไม่ไหมใช่ไหม ที่ไหนกูปิ้งแม่แล้วเนี่ยไอ้ตอนน่ะ
โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ
เฮ้ยหมอนี่ยัดแม่
แม่งเล่นสะบัดนะยัดหน้า
เมื่อไหร่มึงปีจะตาย
หนักจังงังเว้ย
พักไปวินไปนอน
ก็มึงมีไปไหน
มันเป็นแบบไดโนเสาร์มันไม่ค่อยจะมีคนเล่นนะ ไม่มีการ rebirth ด้วยหรอ
เปลี่ยนอาวุธ
ด้วย
skill กดไม่ได้ตา
ได้ตีปกติไม่มีเหรอ
ตาย
โบ๊ะ อ้าย
โบ๊ะ
เย็ดแม่
โบ๊ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยทารู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กู
มันกดค้างอยู่
มันเรียกไอ้นี่วะอีโมอีเข้าใจไหมคืออะไรอีและอีโมโบ
ตายเลยเวน โอ้ย
โบ
จับ
มันมีการฆ่าด้วยนะ ก็ดีนะมีการฆ่าด้วย
เดี๋ยวรอดูหลายทีก่อนนะ
ใช่มันสูสี
แต่ถ้าอีโม2ก็โดนเหมือนกัน
กูเล่นกับสามคน
เอาละเดี๋ยวเราลอง
อีโมอีคือโป
อย่ามาฆ่ากัน
skill กดย้ำๆ
ไม่เลือน
ได้
เลือนอย่างเงี้ย
รู้ไหมอีโม F3 คืออะไรยี่ ภาพมันทำภาพไม่ตรง
เลยได้บอลด้วย
โอเคเราก็จะ ฟาร์มไป
ตายเบนเนี่ยมันตาย
จริงๆผมก็ไม่อยากฆ่าใครนะ
เอ๊ะ เจอไม่ใส่ชุดแข่งได้เลยเฉพาะในเมือง ไม่จุดฟ้านอกเมือง เอาไปว่าในบ้านมันอีโมไม่ได้เอ้ยมันทำอะไรไม่ได้
ลืมไปว่ามีงู
หรือกูเข้าใจผิดอ่ะเห็นไหม
ยกเว้นฟาร์ม
19
เห็นไหมในเมืองเฉพาะในเมือง และนี่มันอยู่ในโรงเรียนเรา
ก็นี่ไงก็ในเมือง
หมายถึงในเมืองมันไม่มีมันนั้นในบ้านเลย
นี่ไงเมืองหมดเลยเนี่ย
ที่ว่าตามไปไม่ตามไปใช่ไหม
ไม่เรียน
ถึงจะเรียกนอกเมือง
ก็ได้
เนี่ยมันคู่ขา
โอ้โดนฆ่าแล้วนะครับ
ไม่ มันมีแบบปัก ขยะ
ตาย
ก็ฟาร์มใหม่เลย
มันบอกอะไรนะ
เชี่ยขี้อยากกันนะ
อะไร
ความเร็วและ
ยังไม่16กว่า
เฮ้ยไม่ตามน้อย
และเวลาคูลดาวน์
เหี้ยไอ้ขาล็อกนี่มันทำอะไรกูได้
ไม่เหยียบอยู่มันเลย คาเมเลียนให้กูยิงสองรอบไอ้เหี้ย ไม่เอาอ่ะ
เรา
คาเมเลียน
ตายเอาไปตาย
สู้คนหน่อยดีไหมฆ่าตัวนี้ดีไหม เนื่องจากว่าเขามีพลังมากกว่าเรา
ก็ถา อยู่ว่าไอ้ชิปมึงเลยมึงก็ชิปมาหลายวันเลยชิปไม่สอนเหี้ยอะไรมึงเลยอ่ะ
เอาตัวอื่นก็ได้
อะไรอ่ะ
ตายเว้ย ตายเว้ย
ถึงพ่อแข้งมันก็ไม่ได้สอนมึงถึงสอนมึงเมื่อวานนะ ใช่ไหม
มันยังไม่รู้เลย
หัวแข้งอ่ะ
เออ
แต่ถามชายปิ้นแต่มันไม่สอนมึง
มันไม่รู้อ่ะ
มึงจะเลยไม่ฮอแข้ง มึงก็เลยนั่งกันตัวเอสกับตัวดี ตัวดีค้าง
รู้สึกว่าผมจะได้ตัวนี้มา
เอส
เอาอินเดอร์ต่อยมันก็ได้กัน
1 วัน โอ้
ฆ่ามึงบังกูวิ่งเบื่อ ไอ้ลองทำดิ
ก็ช่างมันนะครับเดี๋ยว ไปกี่นาทีแล้ว6 นาทีแล้ว ก็เดี๋ยว
ทำดิทำดิ
ได้นะกด R กับ D
คูณ2เหรอ ไม่เอาว่ะไม่อยาก
ได้
เดี๋ยวหวายเหยียดแม่ นี่นู่นข้าไม่ขยับเลยเหยียดเลย โอ้มาละมาละมาละ โอ้โหเอาไปตาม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 ไป
ว้า
มันไม่ค่าดีกว่า
โดนฆ่าอีกแล้วอ่ะ
ขี้มัวเหรอขี้มัวขี้มัวเห็นไหม ป้ากันจ้อที่มึงถูกป้ากันจ้อไม่วินดิ
มันโดนฆ่าอีกแล้วอ่ะดู
เสริมเลยนะ
ถูกป้ากันจ้อ
เสริมเลย
เอ้า เหยียดแม่ ที่มึงสูงไม่มึงไงสูงไม่วินดิเดี๋ยวกูจะเอาใส่เครื่องบินดิ
ไม่ได้แล้ว
จะตีนะไอ้เนี่ยนะ เอ้า ฆ่าเพื่อนไปขอโทษทีนะ
เออขอไป
เอาไม่เป็นเว้ย
ไม่รับเลยเหยียดแม่ รับมั่ง
ดองเว้ย
ได้ตั้งมี30,000เลย
ง่วงเอาดิ
เดี๋ยวไปง่วงนะดอกไม่คุยเลยทำนี่ก่อนเดี๋ยวตีตัวเลย
ง่วงนี่
เฮ้ย นี่ตอนนี้
ไม่ดอกมึงปรับเล็กได้โอ้
เห็นไหมปั๊บเหมือนเดิมนี่
แต่ว่ามันยางเล็ก
ปั๊บปั๊มทุกอย่างเลยว่ะ ปั๊มกว่าไอ้เหี้ยนี่ปั๊บอีก
เราจะชีพเอาไปผมไม่ย่างลื่นอ่ะ
ยิงไงนี่ยิง ไอ้เทคเกอร์คอร์ตี้ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่
เอาโง่นะโง่นะ
นี่ชิดเลยอะไรนี่
ไม่เอาไม่ต้องเร็ว
ไม่ต้องรี
เออมันต้องรี
มันต้องรีเกมอ่ะ
เอ้ยอันนี้รีเกมมันนั่นแหละ
เอาที่ปรับเหมือนเดิมไหม ปรับเหมือนเดิมเลยโอ้ย
นี่ก็ต้องรีเหมือนกัน
ไม่รี
ไม่รีเหี้ย
ใช่ไหมอ่ะ
มึงทำ
โอ้โห
แล้วมึงทำอะไรเป็นบ้าง
ตีกู
เดี๋ยวเรา ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยว แบบนี้ไม่มีอะไรหรอกนะมีแต่ฆ่าแล้วก็ฟาร์ม ไม่มีอะไรมาก
ว้า ไหนวะพี่
ไป
รีแล้ว
แย่เลยนะ
มันแรงแต่เราอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยผ่านอีกแล้ว
พี่ได้ปรับอันนี้ไหม
จังหวะนี้ยัดหน้าโกเลยหรือเปล่าเออ
โกเลยครับได้อยู่แล้วก็
ปรับฝั่งนู้นด้วย
Come on you
อันเนี้ย
ล่างอีกนั่นแหละเออ
อันเนี้ยนี่
เออ มึงไงของมึงนี่เออ
ลงเฟน
มันปล่อยยิงเข้าสามเหลี่ยม
อย่างน้อยกูก็ยังพอไหวอยู่แหละ
อย่าบอกนะ
นักไปกู
ถ้ามันไม่เจอ
อันตีอ่ะมันกูเหี้ยอะไร ไม่น่า
ไอ้ยี่กูนะไอ้เหี้ย
โกโกโก โกแบบ
ไปเว้ย
ไปแล้วอ่ะ
ไปเว้ย ตีอยู่อ่ะด้วยเอาพัดพัดพัดซ้ำเว้ยซ้ำเว้ย
งูอีกแล้ว ดูคิดอีกแล้วกูจะขึ้นหน้าไอ้เหี้ยงูมาสกัดดาวรุ่งตลอดเลย
โอ้ยตัวหัวเจ็ดแมว
ละครจะเกิดถูกเปิดก่อน
โอ้โอ้โอ้
ละครจะเกิดถูกเปิดก่อนสัตว์
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ยี่นี่ไม่แดงขาว มีจุดแยก
ลอยบอกแล้ว
เออ
โอ้
หัวเว้ย หัวเว้ย
อย่าตามก็ไปแยก
สั่งหลบเว้ย
แล้วก็ออกเซิร์ฟเสียเซิร์ฟไม่
ไม่ได้
เดี๋ยวแม่หนักลิงเว้ย
ไอ้โกปากดีมากเลยไอ้เหี้ย
บอล
แล้ว
อย่างไร
ไอ้เสือกแล้ว
ยังล็อกอยู่
ไอ้เสือกแล้วเห็นไหม เอ้ยตาย ไอ้ตัวอะไรไหวมั่วไปเนี่ย
เฮ้ยกินไม่มันชักไม้เอ้ยเฮ้ย
ตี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  ตีต่อ เข้า
เหงือ
ตี ตีตัวมันมึงตีไม้กับหลังวะ
โอ้ย
ถ่ายรูปมาเลยนี่ เดี๋ยวสั้นมีเคมาเลยนะ
โอ้เจ้า
เดี๋ยวนี้เบอร์ได้ใครวะ
จะบ้าตายใครวะ
ก็ไม่ได้ยูตะ
ดีไม่ดีวิน
เอาดิก็เอาดิ
ไม่ร้ายวัวนะ
เฮ้ยทำอะไรมึงเนี่ย
พาไปโยนน้ำไปพาไปโยนน้ำ จมนะ พาไปโยนน้ำพาเข้ามาลงน้ำไหม ยิงโง่ยิ่หายมันเดินตามมึงเลย มันเดินตามมึง
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยนี่ก็ไอ้สัตว์
เอ้ยจีเดียว
พันเหรอ
ก็แยกบอลกันอีกแน่เลยสัตว์
ไม่ใครค่ายมึงมาด้วยดิดูหน้ามันดิ
ไม่ค่ายมึงเอ้ยกาชา
นี่อะไรอ่ะ
วัววายทำไม ต้องมีตังกันเดี๋ยวตังไม่เรื่อยแล้วไม่ใช่
เยอะดอ
เรื่อยไม่กี่เส้นนี่วิน
เลือกอยู่5 เส้นหนู
ไม่เข้ากูต่อยหน้ามึงแน่ไอ้เหี้ย
เลือดมันจะอยู่
ได้เปิด
มันต่อส้นตีนอะไรพวกนี้
เอาถ้ากูมี
เปิด
เอาถ้ากูมีอ่ะ
อย่าแรงหมาเปิด
เด็ดแม่มึง เอาถ้ากูมีถึงมึงขายรถเอาไหม
ไม่
มาก็ไปกูซื้อมาหลานส่ง
ต้องรอ 5 วิเพราะฝั่งตรงข้ามมันได้บอล
กูก็ไม่เหรอ เอ้ยเหลือมแป้งเอา
กูมีตังอยู่ 1,000จะซื้ออะไรได้อะ
แต่งกันตังกูอะ 60,000ไอ้70,000
มารู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าซื้ออะไรได้
มารู้อ่ะตังเคยแป้งมารู้อ่ะ
โอ้ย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 บังเหยียดแม่
ไอ้นี่ไอ้กิ้งมึงแตงอะไรกูใช่ไหม
เพื่อนมันแรงในเท่านี้มึงจะเอาเท่าไหนวะโอ้
บ้านก็บ้านกู
ช่างแม่งเลยเปลี่ยนสั้นเลย เดี๋ยวที่รถเขา
กิดิโอไม่ใช่เอานะ เจี๊ยนอยู่เลยเจี๊ยน
ฆ่าคนหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เจี๊ยนมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปที่มึงเข้าไปที่ไปดิมึงเข้าไปที่ไปดิมึงเข้าไปที่ไปดิ
ไม่แตก
บ่ได้
กูกล้ายิงเขาได้
ขับรถเว้ย
ยิงส่งแล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
สอนส้นตีนนะ
เอาเพื่อนเพื่อนจะรีบอย่างไร
อย่างเลงเห็นไหม
อย่างรีบเลย
skill ใช้ไม่ได้
ถ้าเรามี APP ก็ดีอะดิ
โอ้ย
ไม่ที่จริงจะเปิดกู
เดี๋ยวว่าก่อน
มันน่าจะรถไอ้นั้นแน่ที่ไอ้น่าจะรถอีโวที่มันพุ่งๆอะ
เละ
สอง
ไม่อีโวก็นีออนอะ
ก็มาดูน
ไอ้ที่ดูทรงดิดูทรงดิ ไม่ใช่ BM หรืออะไร ที่มันขับอะไรนะจำไม่ได้ นั่งสี่ใช่ตอนนั้น
มันจะฆ่าแต่เราอะ
เฮ้ยเกือบสั้นเลยเฮ้ยเกือบสั้น
กูจะไปจำได้เหรอ
นั่งสี่จำได้ว่านั่งสี่
มึง
BM ไหมวะ
กูจะไปรู้เหรอ
เอา35เรียก BM เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่ได้เกือบไม่ได้
มีรถแรงอะวินอะ
เกือบไม่ได้แต่กูได้
เฮ้ยมึงแรงกว่ากูแล้ว
เอาช่วงนี้ไม่รู้พูดยิงครับยิงความเร็วต๊อกเหยียดไหม
โอ้ย จริง
เซิร์ฟนัวเหยียดไหมไหมความเร็วคงที่โอ้205อย่างเฮียงั้นล็อกตรงนั้นเนี่ย
มันเล่น
มาคันเลย
มันต่อย วิญญาณคำเกย์เหี้ย
เอาสิ นั่นอีโวเฮีย ขายอีโวนั่งสี่ จริง140ดูวะ
ไม่เป็นมัวไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
วินกูค่อยวิน
ไหนอ่ะ
ไม่เลยพันหนึ่งไม่รวม
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ขายมีด140
15 นาทีแล้วอ่ะ
โอเค
เกมโหวย เยี่ยมจ้า
ตี
ไอ้เลย
ได้ ขึ้นหน้าไปมากเลยสัส
อันตีมันหมด
เลยไอ้วิ่งขึ้นหน้าไปเลย
ไม่โง่ไปทางนั้นหรอกไอ้ควาย
เปิดติ
โยคี
เฮ้ย
มินี่แล้ว
ตี
รถน้าเลย
ตีทุกคนเลย
ไปไหนสัตว์แม่เดินดีอ่ะ
ชอบตรงจังเลยไอ้เหี้ยเป็นคนตรง
เอ้ยชี้ไปกันหน่อยว่ะเจ๊
ก็มึงเป็นคนตรง
หนอเออขันนี้ก็ตามเพิ่นไม่ทันละ
โอ้
ไม่
ตามไม่หยุดเลยอ่ะน่าเบื่อนะเฮ้ย
แม่งบอลแม่งดูเหมือนแม่งจะหลุดตลอดเลยสัส
ทันหรอ
4-0 แล้วถ้าต่อไปยังชนะอยู่นั่นแหละจะชนะละ
ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะเข้ามาเล่นกันได้
ดีนะไม่มีใครเก่งมาก
สนับสนุนเขาหน่อยแล้วกันนะ
เยี่ยมมาก
ใช่
ไอ้เก่งนะ
เขาที่เรามึงมาแล้วเก็บ3วันติดเดือนหน้ามาเนี่ย
มาช่วยกูดอกกูรู้อยู่ไหมกู
มึงมาแล้ว
อ๋อ
ตีมาตีมา
ไอ้ย่าชนไอ้สัตว์มึงชนกู
โอ้ยขากู แล้วทำไมป้ามันอยู่แล้วอ่ะ
เสียงไหลนะ
เออ
เรื่องผมไม่หนังขนาดนี้
ต่อไปมึงแล้ว วิ่งขึ้นหน้าไปเลย
นี่คือวิ่งไวคูณ2อะไรอ่ะ
ชนกูเหรอไอ้เหี้ย
ตอนนี้มึงทิ้งว่างจากมันแล้ว
ไอ้โย่
สตีสตี
ไม่หวานไอ้เหี้ย
ตีตีก็ดี เอาไป
ที่ช่วย
เปิดโฟทำยี่อะไรสัส
ขานเสียงว่าหยุดไหม
เอาเฮ้ย
มันโอ้หมด
ดูดิดูตี
ใครวะ
นี่ไอ้ที่กูเคยอย่างไง กูต้องเข้า
เฮ้ยยังได้
กล้าจะปิดคลิปแล้วนะ
หยุดแม่
นั่นมึงเล่นไฟเอ็มในเดี๋ยวแล้วมัน
เยอะหยุดแม่
นอนเลย
บอกให้กันหัวข่าวไว้เล่นได้ก็น่าจะคือระเบิด
นอนไป
ขอค่าหน่อยแล้วกัน
อ่ะ เอาเล่นได้ว่ะ
มาหมด
มันฉายอะไรไม่รู้ฉายไอ้นี่เด็กเหรอวะต้องดูสิเดี๋ยวต้อง
ตอนนี้ก็อยู่ไกลแล้วนะ ก็
ใช้
กูเคยเห็นอยู่
ใช้เว็บหนังเอ็กอะ
ไม่ยังไงที่ ตายจริงเหรอ
ดอเดี๋ยวกูเอิน
ว่าเดี๋ยวส่ง
เอ้ยมึงหลับตา
ไม่
รับผม
เมื่อกี้มันจะเลี้ยว
มากูจะเอิน
ไม่เมื่อกี้มึงจะเลี้ยว
ชนะแล้ว
เมื่อกี้มึงจะเลี้ยว
กูยืนกับมึง
ไม่มึงจะเลี้ยว
มึงนี่รู้ดีอ๋ออ๋ออ๋อ
ลุยเลยเว้ย
เออ
เย็ดแม่มัน
มึงเกิด
เล่นตัวมึงเลี้ยวไปแล้วเมื่อกี้
เสียงโคตรดังเลยไอเวรเอ้ย
มึงอย่าอย่างกูครับ
กูเตี้ยงเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะกูไม่ได้เอ็
ไอ้ตอนนี้ไม่เตี้ยงเหรอ
แม่งผู้หญิงเฮีย
เราบอกเลยให้กูได้เป็นกูกูได้เอ็มแน่นอน เอ็มชิบหาย
อ้าว
โกโกวานี่เป็น
ออกซะนั้น
แปะแปะ เดี๋ยวนั้นตัวเหี้ยอะไร นะ
A I O U 1 เว้ย
น้ำเจ
มันออกทำไมอ่ะ
แตกหมดไอ้เหี้ย
ผมจะรู้ไหมว่ามันออกทำไม
กูเริ่มจากนั้นแล้ว
โยโลโล
ไม่จะเข้าไปเช็คตัวละครแล้วก็หาคู่มาใส่
น้องโก้เหรอ
ว่าไปแล้ว เดี๋ยวใช่ บาทก่อนแล้วก็ต้อง
ไม่รู้ว่ามันออกทำไมอ่ะ
จะพาเธอไปขี่ม้าโพนี่
จอกตรงไหนวะ
ค่ะ
งานนี้มันมีกล่องปูนสิ
แตก อุ้ยไม้
เฮ้ย
เหี้ยเอาจัดเอาไว้
เหินเลยเว้ย
โกโกวานี่
เหินเว้ย
ตายแล้ว
เดี๋ยวก็บอกปลาเรา
ขอโทษนะ
โกโกวาเกิด
ขอฆ่าหน่อยหิวคิวหิวคิว
ว่าอะไรอะไอ้ไม่หนุ่มอ่ะ
หิวคิว
นี่วะ
หิวคิวตอนนี้หิวคิว
โอ้ยเหยียดไหมผัด
มันจะโหขนาดนี้นะ
เยี่ย
ไม่ผิดรถเล่า ผิดเอง
ยัดหัวก่อนเลย
กูฆ่าใครไปวะ
เข้าไปไหนกันเนี่ย
ป้อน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 
โกโกวาคิดสึมิด โอ้ยังจนเดี๋ยวป้อนโกโกวาก่อน
นี่ไอ้ปุ้นนั่น
ไม่รู้กูฆ่าใครไปเมื่อกี้
โกโกวาจนชิบหาย
ใครมั่งเหยียดแม่
แต่ว่าก็ช่างมันนะครับฆ่าใครก็ไม่รู้
โกโกวาเอ้ย
มอบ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 
คิดไม่สึมิดา
ที่มึงไม่ไปยิงปืนอ่ะ
อะไร
มึงไม่ไปยิงปืนอ่ะ
นี่อ่ะนี่กูอยู่
มึงไง
ฆ่าคนอื่นหรอฆ่าคนอื่นหรอ
ต่อ
ทำอะไรไม่คิดทำอะไรไม่คิด
นี่งงเพื่อ
มึงจะได้เพื่อนมากๆไหม
ทำไรวินมึงทำอะไร
ไม่โหลพี่
วินมึงทำอะไร
แต่กูได้อย่างนี้เลย
หัวน้องโอ้ย
ไปนอนได้วิน
เย่นี่โอ้
ดอก
ถึงเสากันเลย
วินวินกลับบ้านเลยวิน วินมาเลยวิน
ไปเดี๋ยว
ไอ้ตัวนู้นอยากฆ่าว่ะอยากฆ่าตัวนี้อ่ะอยากฆ่าขอฆ่าหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่หรือว่าอะไรอะไรใหญ่ในตัว
ตาม ชีวิต
ใช่ไหม
เฮ้ยเนาะ
ดิวไหม
ไม่ยิงมีการเลย
โอ้มันหนีอ่ะ
ฮะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ไง หนีหรอหนีหรอ คิดว่าจะหนีพ้ เหรอเฮ้ย
ติดเหยียดแล้วเอาไปติด
ติดแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย ยัง รถอีพังไงเหยียดแม่ รถอีพังแล้วเหยียดแม่ ยังมันไม่ขับมึงด้วย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้แม่งเต็มไปหมดเลย
ไม่มี
มีอย่างเฮีย เหี้ยกูลืมว่าไอ้โอ้
เรียบร้อย โอเคงั้นเราปิดคลิปเลยกันนะครับนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
รอดแดดดิ้งหนี
หน้ายี่น่ะเออจับจับ